สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่ได้เข้าไปทักทายพูดคุย ไม่ได้แวะหาเพื่อนๆ คือวันนี้ โอ้ธุระเยอะ มานั่งตอบ คอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ คือไม่ได้ตอบมา 2-3 วัน ปวดหัว ผมยุ่งเลยค่ะ หัวยุ่งเลยค่ะ มือหงิก ไหล่ติด โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะ เยอะขนาดนี้ เยอะจริงๆ ตั้งแต่เช้า ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย เลยไม่ได้แวะไป หาเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็มานั่งตอบคน คอมเมนต์ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะคะ คืออย่าพอกหางหมู คือถ้ามีเวลาก็เข้าไปตอบได้ทุกวันก็เข้าไปตอบเลยค่ะ ถ้าเก็บไว้2 วัน 3 วันอะไรเงี้ยโอ้โหงานเข้าเลยค่ะนี่โอ้โห ปวดคอแล้วค่ะ ปวดต้นคอ ปวดต้นคอ นิ้วแทบล็อก ก็พยายามจะตอบคอมเมนต์ให้ได้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ก็ ฝากไว้ เพื่อนๆทุกคน อย่าทำแบบนี้ค่ะ เหนื่อยค่ะ ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กิน จะไปกินข้าว ก็เอากลัวว่าตอบไม่เสร็จนะคะ ก็เลยว่า เดี๋ยวเสร็จก่อนค่อยไปกินข้าว เดี๋ยวเสร็จก่อนค่อยไปกินข้าว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ก็ยังตอบยังไม่เสร็จเลยค่ะ ท้องก็ร้องจอกจอกหิว ก็ต้องพักไว้แค่นี้ก่อน ได้เวลาแล้วก็จะไปทำงานอีกแล้วค่ะ ก็วันนี้ก็คงไม่ได้เข้าไปหาเพื่อนๆนะคะ ถ้าเข้าไปก็คงจะจอดไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาทำงานพอดีเนาะ โอ้ย อย่าทำอีกเลย อย่าทำอีกเลยบอกตัวเอง อย่าทำอีก คือจะพยายามเข้าไปตอบให้ได้ทุกๆวันเลยค่ะ ไม่รู้ยุ่งอะไรกันนักกันหนา ไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์ พอเข้าไปตอบทีก็โหหัวยุ่งค่ะ หัวยุ่ง หัวยุ่งไหล่ติดนิ้วล็อก <laughs> สิ่งที่ได้กับ YouTube โอ้โห เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทุ่มทุ่มจริงๆค่ะ ทั้งกายทั้งใจ ใครเป็นเหมือนล้อมมั่ง โอ้โห แต่เราก็ถือว่ามันเป็นงานของเราเนาะ เรียกว่าเราก้าวเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ต้อง รับผิดชอบในหน้าที่การงานที่เราทำอันนี้ก็เป็นงานเหมือนกันนะคะ เป็นงานอย่างเราทำคลิป ถ่ายวิดีโอ คือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นงานงานทั้งนั้นเลย งานที่เราจะต้องส่งหัวหน้า หัวหน้าก็พี่ยูนั่นแหละค่ะ ส่งผู้จัดการเนาะทำงานส่งผู้จัดการอะไรแบบนี้นะคะ คือก็เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านทุกช่องนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ สู้ๆ สู้ไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ ทุกบ้านทุกช่องเลยนะคะ เราก้าวเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว เป้าหมายเดียวกัน คิดเหมือนกัน คนที่ล้อมไปหา ก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลนะว่าอาจจะต้องกลับมาหาล้อม อาจจะต้องรีบมาอย่างเงี้ย ไม่ต้องรีบก็ได้ค่ะ ทำหน้าที่ตัวเองให้เสร็จ คือล้อมเข้าใจทุกคนทุกบ้าน คือ ไม่มาหาเลย อันนี้ล้อมก็ไม่ว่า เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ได้มีแค่ ช่อง YouTube อย่างเดียว เราก็มีงานประจำของเราด้วย มีงานหลักของเราด้วย คือการที่เรามา ทำช่อง YouTube เนี่ย อันนี้คืองานรอง แต่งานหลักจริงๆของเราเนะมีกันทุกคนเชื่ออย่างนั้นนะคะ แต่นี่ เรามาเปิด YouTube กันเนี่ย ก็คืออันนี้คืองานรอง ถ้าใครที่มีความกังวลว่าล้อมไปหาแล้วต้องกลับมาหาล้อมนี้ อันนี้คือตัดความกังวลออกเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ไม่มาเลยล้อมก็ไม่ว่า เพราะว่าล้อมเข้าใจ แต่ก่อนไม่เคยเข้าใจเลยค่ะ พอได้มาเปิดช่อง ของตัวเองเนี่ย ก็เลยรู้ก็เลยเข้าใจว่ามันยุ่งยุ่งจริงๆค่ะ ก็คลิปแต่ละคลิปกว่าเราจะทำมาได้ ไม่ใช่ว่าไปถ่ายชุบๆแล้วก็ จะเอามาโพสต์ลงนี้อันมันไม่ใช่ คือเราถ่ายเสร็จแล้วก็เอามา ตัดต่อเสร็จแล้วก็ไปหาเพลงใส่ หาเพลงใส่แล้วต้องมานั่งฟังแล้วต้องมานั่งดู เราก็มานั่งดูก็พิจารณาว่าดีหรือยัง ดีหรือยัง คนดูนี่จะชอบไหมนู่นนี่นั่น อันนี้คือ มันเป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยทุ่มมาทุ่มตรงนี้มาก มาทุ่มตรงนี้ มากเลยทุกคนทีนี้ล้อมก็เข้าใจเนาะ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลนะคะ คือ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด คืออันนี้คือ งานตรงนี้ก็เป็นงานเหมือนกันล่ะ แต่มันเป็นงานรอง แต่งานหลักจริงๆของเราก็มีค่ะ คลิปนี้ล้อมก็จะมาบ่นแค่นี้นะคะ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่านะคะ ที่เข้ามา ติดตามและเข้ามาชมคลิปของล้อม ก็ อยากจะบอกอีกครั้งหนึ่งคือคอมเมนต์เพื่อนๆอ่ะถ้ามีเวลาก็เข้าไปตอบเลยค่ะ อย่าพอกหางหมู แล้วจะเป็นเหมือนล้อมเลยค่ะ หัวยุ่ง ไหล่ติดนิ้วล็อก